ทุกคนจำข่าวลือเรื่องของลิเวอร์พูลที่มอบเงินให้กับครอบครัวของดิโก้โจต้าได้ไหมคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราย้อนไปตอนนู้นนะคะ เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา ตอนที่ดิโก้โจต้าเขาได้มีการเสียชีวิตลงแบบกระทันหัน มันมีข่าวลือออกมาค่ะว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้มอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับดิโอโก้ครอบครัวของดิโก้โจต้า ซึ่งต้องบอกว่าเงินจำนวนนี้มันเท่ากับสัญญาของดิโอโก้โจต้าที่มีเหลืออยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูล ซึ่งหลังจากที่มีข่าวลือออกมานะคะ สโมสรลิเวอร์พูลก็ไม่เคยได้ออกมายืนยันเลยว่าเรื่องนี้มันจริงหรือไม่จริง เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะ เพราะมันคือความเป็น nature ของลิเวอร์พูลอยู่แล้ว แต่ทีนี้ค่ะ คนที่ได้ออกมายืนยันเรื่องนี้นะคะ ว่าลิเวอร์พูลได้มอบเงินจำนวนหนึ่งหรือจ่ายเงินจำนวนหนึ่งให้กับครอบครัวของดิโก้โจต้า ซึ่งเงินจำนวนนี้ค่ะ มันเป็นเงินเท่ากับค่าเหนื่อยของดิโก้โจต้าที่จะได้รับในทุกๆเดือนหรือทุกๆสัปดาห์ ทางด้านของอาร์เน่ ชล็อตได้มีการออกมา confirm นะคะ โดยเขาได้มีการสัมภาษณ์กับเอลลี่ผ่านทาง ที เอ็น ที นะคะ ซึ่งเป็นสำนักข่าวสำนักหนึ่ง ทางด้านของอาร์เน่ ชล็อตบอกว่าในช่วงเวลาที่เมืองแห่งเนี้ยลิเวอร์พูลเศร้าโศก สโมสรลิเวอร์พูลสามารถจัดการตรงนี้ได้ดีโดย คือลิเวอร์พูลอะที่แบบ เจ้าของทีมที่โดนบ่นที่โดนว่าที่โดนด่าเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินนะคะ จากที่แผนว่าจะต้องซื้อนักเตะเท่านี้ใช้เงินซื้อนักเตะเท่านี้กลายเป็นว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องใช้จ่ายเงินมากกว่าเดิมในการซื้อนักเตะเข้ามา ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเงินที่มากกว่าเดิมเนี่ยคือมันเป็นเงินที่โอเวอร์งบประมาณของลิเวอร์พูล แต่เจ้าของทีมค่ะเขาก็ยังที่จะเออเข้าใจสถานการณ์ เขาก็ยอมควักเงิน นอกจากนี้ที่เขาจะได้มีการควักเงินซื้อนักเตะที่มันมากกว่าที่ plan ไว้ เขายังได้มีการจ่ายเงินให้กับครอบครัวของดิโอโก้โจต้า เพื่อที่จะมั่นใจว่าเฮ้ยภรรยาของเขาและลูกของเขาจะมีอนาคตที่มันมั่นคง มีการเงินที่มันมั่นคง โดยทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลค่ะ ได้มีการจ่ายเงินในทุกๆเดือนนะคะ เป็นเงินที่ดิโก้โจต้าจะได้รับกับลิเวอร์พูลไปจนครบสัญญา สาเหตุหนึ่งที่ทำไมลิเวอร์พูลถึงยอมจ่ายเงินเป็นตามเดิมที่ดิโก้โจต้าได้รับ ทำไมถึงเลือกที่จะ ไม่ได้จ่ายเงินก้อน สาเหตุมันก็มาจากเรื่องของภาษีครอบครัวนะคะ ถ้าหากว่าลิเวอร์พูลจ่ายเงินก้อนโตไปเลยก้อนเดียวตุ้ม นั่นเท่ากับว่าภรรยาและลูกๆของดิโก้โจต้าเขาจะต้องแบกรับเงินภาษี ซึ่งเงินภาษีใน rate ของต่างชาติมันถือว่า rate ค่อนข้างสูง แต่ทีเนี้ยสโมสรเลือกที่จะจ่าย แบบเดิมนะคะ แบบที่ดิโก้โจต้าเคยได้รับอาจจะเป็นรายสัปดาห์หรือรายเดือนตามเดิมนะคะ โดยสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยก็รับผิดชอบในเรื่องของภาษีให้ เพื่อให้มั่นใจว่าเออครอบครัวของดิโก้โจต้าลูกๆ หรือคนที่อยู่ข้างหลังเขาเนี่ยจะมีอนาคต การงานการเงินการศึกษาที่มันมั่นคงนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สโมสรลิเวอร์พูลก็คือตอบแทนนะคะ เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะมอบให้ดิโก้โจต้าได้ อันนี้คือการเปิดเผยจากอาร์เน่ ชล็อตกุนซือทีมของทีมนะคะ ที่ ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ว่าเออเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือแต่มันคือความจริงที่ลิเวอร์พูลไม่เคยออกมาพูด แต่อาร์เน่ ชล็อตออกมาพูดให้แล้วในวันนี้ค่ะ ทีนี้เราไปที่เรื่องของการเซ็นสัญญากันหน่อยนะคะ หลังจากที่เจ้าหนูลีโอคือโชว์ผลงานได้ดีมากๆกับหงส์แดงลิเวอร์พูล ตั้งแต่ที่เขาได้มีโอกาสในทีมของอาร์เน่ ชล็อตนะคะ ล่าสุดสโมสรลิเวอร์พูลได้มีการมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเจ้าหนูลีโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสโมสรลิเวอร์พูลได้มีการประกาศออกมาอย่างทางการแล้วว่ามีการเซ็นสัญญากับเจ้าหนูลีโอค่ะ ทีนี้นะคะในเรื่องของ เอ่อ โจวานนี่ โรโอนี่หลังจากที่มีข่าวออกมานะคะว่าเขาได้รับบาดเจ็บที่ตำแหน่ง เอ ซี แอล แน่นอนค่ะว่าหลังจากที่อาการบาดเจ็บมันก็คาดว่าน่าจะแน่ชัดแล้วแหละว่าเป็น เอ ซี แอล จริงๆ เพราะว่าบรรดานักข่าวระดับเทียสูงออกมารายงานตรงกันนะคะว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยเป็น เอ ซี แอล แต่บางสื่อบอกว่าเป็นระดับสองนะคะ ซึ่งระดับสองก็ใช้เวลารักษาตัวก็ถือว่านานอยู่นะสำหรับแฟนๆนะคะ แต่ก็ยังถือว่าน้อยกว่าระดับสาม ระดับสี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าระดับสองเนี่ยมันเป็น เอ ซี แอล เป็นเอ็นไขว้หน้าที่มันขาดบางส่วนเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดนะคะแล้วก็การรักษาเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ หกถึงเก้า เดือนขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของนักเตะแต่ละคนนะคะ หลังจากที่ มีข่าวนี้ออกมานะคะ ทางด้านของโจวานนี่ โรนี่เขาก็ได้ออกมา ส่งสารถึงแฟนๆนะคะ โดยบอกว่าขอบคุณแฟนๆที่อยู่เคียงข้างกันในสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เขามองว่าเรื่องนี้เขาพูดเลยว่ามันไม่ใช่เดบิวต์ในแบบที่เขาใฝ่ฝันมาโดยตลอด ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเข้าใจได้มันไม่ใช่เดบิวต์ในแบบที่นักเตะเนี่ยใฝ่ฝัน ไม่มีใครใฝ่ฝันอยู่แล้วว่าอยากจะเจ็บในสถานการณ์แบบนี้ แล้วแบบเป็นอาการที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ ทางด้านของโจวานนี่เขาก็ได้บอกนะคะว่าเขาก็จะพยายามฟื้นฟูร่างกายของตัวเองแหละ กลับมาให้ได้เร็วที่สุดนะคะ เท่าที่เขาจะทำได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาได้ทันก่อนที่ฤดูกาลจะปิดตัวลงหรือเปล่า หรือจะมาแบบซีซั่นหน้าเลย อันนี้ก็ หวังว่าน้องจะกลับมาได้เร็วเนาะ ก็ขอส่งกำลังใจให้กับโจวานนี่ โรโอนี่นะคะ หวังว่าน้องจะหายกลับมาช่วยทีมได้อย่างเร็วไวค่ะ